ผ่านไปนะครับสำหรับการสวดมนต์อันนี้ บอกอีกทีว่า ถ้าใครอยากโหลด รูปใหม่นะก็ไปที่ status เมื่อเช้าได้ มันจะอยู่ในคอมเมนต์นะครับขั้นต่อไปเราจะมา ทำสมาธิในแบบที่ จะได้ ขึ้นต้นด้วยการใช้มือไกด์นะเพื่อที่จะให้เห็นอันนี้บอกคร่าวๆนะครับเพื่อที่จะได้เห็นก่อนนะว่า เราจะรู้ ถึงลมหายใจเข้าออกตามจริงได้ยังไงซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องของวิตกะและวิจาระนะ ขั้นต่อไป จะเหมือนกับบวกไอ้กายบริหารเข้ามานิดนึงนะไม่ไม่ไม่ใช่เป็นกายบริหารแบบต้องขยับอะไรมากมายนะแต่ว่าเป็นเหมือนกับการขยับท่าทาง นะเปลี่ยนท่าทางให้มีผล กับการที่คุณจะหายใจด้วยท้อง นะหายใจเข้าด้วยท้องได้ แล้วก็สามารถที่จะดึงลมเข้าไปสุดปอดนะได้เต็มอิ่ม นะครับ อันนี้ ความยาวของคลิป จะประมาณสิบกว่านาทีเท่านั้น นะอันนี้ก็เอาแบบพอรู้เรื่องไปก่อนนะผมเพิ่งทำแบบเสร็จมันมาเลยเดี๋ยวจะปรับปรุงให้มันดูเรียบร้อยแล้วก็ดีขึ้นดูดูมีคุณภาพนะ ดีขึ้น ในภายหลังนะครับเดี๋ยวจะมีเวอร์ชั่นเต็มออกมาแล้วก็จะ ให้ ดูทาง Vimeo นะแล้วก็ให้ดาวน์โหลดกันได้แบบที่เอาไปทำกันใช้ทำกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยใครก็ตามที่เพิ่งเคยทำสมาธิเป็นวันแรกสามารถที่จะทำเป็นผมเชื่อว่าภายในวันเดียวนะถ้าตั้งใจทำแล้วก็มีความเต็มใจนะแล้วก็ทำตามขั้นตามตอนเป๊ะๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันอีกสิบนาทีพบกัน ประมาณสิบสองนาทีนะฮะ อันนี้ไม่ต้องใช้หูฟังนะ ไม่ไม่ไม่ได้ใช้เสียงสตินะครับอะไรนะครับเดี๋ยว ดูแล้วตั้งใจทำตามเลยนะดูไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยนะครับ ลืมตาดูและทำตามไปด้วย นั่งคอตั้งหลังตรงฝ่าเท้าผ่อนคลายฝ่ามือวางราบกับหน้าตัก เมื่อรู้สึกว่าร่างกายต้องการลมหายใจให้ยกมือขวาขึ้นจากหน้าตัก หงายขึ้นในแนวที่ตรงกับจมูก ทำความรู้สึกสบายอยู่กับฝ่ามือที่ไม่เกร็งแล้วยกขึ้นไปหาจมูกเสมือนฝ่ามือเป็นเครื่องช่วยดันลมเข้า เมื่อดันลมไปจนสุดให้พลิกฝ่ามือมาเป็นท่าพนมไหว้ครึ่งซีก ค้างนิ่งเล็กน้อยใกล้ใบหน้าพร้อมกับรั้งลมไว้ให้เต็มปอดครู่หนึ่งก่อนจะคว่ำลงด้วยความรู้สึกว่าฝ่ามือเป็นเครื่องช่วยลากลมออก ค่อยๆลดฝ่ามือลงไปโดยตั้งใจให้จังหวะที่ฝ่ามือไปวางราบบนหน้าตักพอดีกันกับที่ลมออกหมด สังเกตความนิ่งสงบอย่างผ่อนคลายของทั้งสองฝ่ามือบนหน้าตัก รู้สึกถึงความนิ่งสบายในท่านั่งคอตั้งหลังตรงเหมือนทุกส่วนในร่างกายหยุดนิ่ง ไม่มีความจำเป็นใดๆต้องรีบร้อนดึงลมเข้าใหม่ เมื่อปอดหิวลมขึ้นมาเองจึงค่อยยกมือซ้ายทำเหมือนเดิมเป็นการสลับข้างไม่ให้เมื่อยคุณจะค่อยๆรู้สึกถึงการหายใจเข้าที่ชัดขึ้นอย่างเป็นไปเองอาการที่จิตนึกถึงลมหายใจเข้าออกได้โดยไม่มีการฝืนบังคับไม่มีความเกร็งเกิดขึ้นอย่างนี้เรียกว่าวิตักกะ อันเป็นองค์ประกอบที่หนึ่งของฌาน ขอให้รักษาการรับรู้ลมและฝ่ามือไว้โดยไม่เร่งร้อนไม่คาดหวังผลลัพธ์ใดๆแล้วดูว่าถัดจากนี้อีกสี่ลมหายใจจะเกิดอะไรขึ้นกับการรับรู้ของคุณ ถึงตรงนี้ขอให้วางมือลงบนหน้าตักนิ่งๆแล้วทำความรับรู้ถึงกายนั่งคอตั้งหลังตรงสังเกตว่าแม้ไม่มีฝ่ามือช่วยนำทางคุณก็จะสามารถรู้สึกว่าลมโดดเด่นอยู่ท่ามกลางความว่างสงัดจากความคิด อาการที่จิตแนบเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับลมหายใจโดยไม่มีคลื่นความฟุ้งซ่านรบกวนนี้เรียกว่าวิจาระอันเป็นองค์ประกอบที่สองของฌาน เพื่อให้เกิดองค์ฌานขั้นต่อไปขอให้ย้อนกลับมาสำรวจฝ่าเท้าและฝ่ามือว่ายังผ่อนคลายสบายดีอยู่ จากนั้นเมื่อรู้สึกว่าปอดเริ่มหิวลมให้แบมือทั้งสองหงายขึ้นปลายนิ้วกลางชนปลายนิ้วกลางที่บริเวณสะดือจากนั้นยกทั้งสองฝ่ามือขึ้นเป็นเส้นตรงช้าๆไปถึงระดับอก เหมือนช่วยสูบลมเข้าท้องโดยให้ท้องพองลมเต็มที่เมื่อมือทั้งสองถึงแนวอกพอดี จากนั้นคงค้างลมไว้ในปอด แยกฝ่ามือออกด้านข้างแล้ววาดเป็นครึ่งวงกลมไปบรรจบกันเหนือศีรษะคุณจะรู้สึกว่าหายใจเข้าสุดปอดเต็มอิ่มที่ตรงนั้นแม้จะเคยมีปัญหาเกี่ยวกับการหายใจอยู่ก่อนก็ตาม เมื่อปอดถึงเวลาระบายลมออก ค่อยๆลดฝ่ามือลงมาโดยตั้งใจให้จังหวะที่ฝ่ามือทั้งสองไปวางราบบนหน้าตักพอดีกันกับที่ลมออกหมด สังเกตว่าถึงตรงนี้ถ้าวางมือนิ่งๆได้โดยไม่มีอาการเร่งร้อนเรียกลมใหม่เข้าทั้งกายและใจของคุณจะสงบระงับไม่กวัดแกว่ง ลำดับนี้ให้ดูและทำตามสามรอบเพื่อให้เกิดความเข้าใจและจำลำดับขั้นตอนได้ขึ้นใจ ขอให้สังเกตว่าเมื่อปอดหิวลมแล้วคุณหงายมือขึ้นชนกันในแนวสะดือท้องของคุณจะเหมือนพร้อมพองลมอย่างเป็นไปเองลมหายใจจะถูกลากเข้าปอดตรงๆช้าๆตามจังหวะฝ่ามือ เมื่อยกมือทั้งสองขึ้นถึงแนวอกและแยกฝ่ามือออกไปทางด้านข้างใจคุณจะแผ่ออกไปเท่าระยะที่ฝ่ามือวาดไปด้วยการแผ่ใจออกตามแนวขวางนี้จะช่วยให้จิตพ้นออกมาจากอาการกระจุกตัวคับแคบได้ ขอให้ทำต่อไปเป็นเวลาห้านาทีเพื่อดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับจิตหลังจากนี้ ขอให้สังเกตว่าเมื่อลมหายใจปรากฏชัดโดยที่จิตเปิดกว้างปลอดโปร่งสงัดเงียบจากความฟุ้งซ่านความรู้สึกวิเวกจะเอ่อขึ้นมาเรื่อยๆ ความวิเวกนี้เองจะบันดาลความฉ่ำเย็นให้เกิดขึ้นทั้งตัวอาการที่กายใจฉ่ำเย็นจากความวิเวกนี้เรียกว่าปิติอันเป็นองค์ประกอบที่สามของฌาน ปิติจากวิเวกย่อมเกิดขึ้นคู่กันกับความผ่อนพักอันแสนสบายสบายแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับความนิ่งความเบาพักกายพักใจได้ยั่งยืนเพียงใด อาการที่กายใจอยู่เย็นแสนสบายนี้เรียกว่าสุขอันเป็นองค์ประกอบที่สี่ของฌาน แม้ปิติและสุขจะมาคู่กันแต่ปิติจะหยาบกว่าสุขและจะหายไปก่อนสุขในฌานขั้นสูงสูง ก็ผ่านไปนะครับสำหรับ สมาธิที่ เราจะได้เป็นแนวทางที่เราจะได้รู้นะว่า เวลาที่ เข้าสมาธิได้ จริงๆเนี่ยนะ หน้าตาเป็นยังไง รู้สึกถึงลมหายใจอย่างไรแล้วก็ การเปิดของจิต มันประมาณไหนนะอันนี้อยากขอ รบกวนนะครับช่วยทำโพลนะ คำถามง่ายๆเลยตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรนะครับระหว่าง หายใจยาวนะแล้วก็มีปิติด้วยนะครับแล้วก็ข้ออื่นๆนะเดี๋ยวลองดูเอาหรือแม้กระทั่งว่ายังไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็ยังฟุ้งซ่าน นะก็ไม่เป็นไรนะครับคือเอาตามจริงนะ อันนี้ โพลอาจจะยังไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลานิดนึงนะครับ พอดีว่ามี ติดขัดนิดนึง การที่เรา ทำสมาธิเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องของ ไอ้การ หวังผลเนี่ยนะเรา มักจะมีคำถามว่าเราหวังผลได้หรือเปล่าหรือว่าทำไปเรื่อยๆนะตามหลักที่พระพุทธเจ้าท่าน แสดงไว้ใน อิทธิบาทสี่เนี่ยนะ มันควรจะมีเป้าหมายชัดเจนนะครับมันควรจะมีอะไรที่เราบอกได้ว่าตอนนี้เราทำมาถึงไหนแล้วถูกทางหรือเปล่าแล้วก็จะทำไปเพื่อเอาเป้าอะไรนะถ้าหากว่า ไม่มีเป้าหมายหรือว่าไอ้ ไม่มีตัวที่จะบอกได้นะว่าเรา มีพัฒนาการหรือว่าถอยหลังอย่างไรเนี่ยนะบางที มันก็จะวนมันก็จะติดอย่างบางคนเนี่ยทำสมาธิมาตลอดชีวิตนะ แต่ว่า ไม่รู้เลยว่าที่ตัวเองกำลังทำอยู่เนี่ย มันถูกหรือผิด มันเข้าใกล้เข้าใกล้เป้าหมายแค่ไหนแล้วอันนี้ โพลน่าจะขึ้นแล้วนะเดี๋ยวแอดมินช่วยดูด้วยนะครับว่า มาหรือยัง ถ้าหากว่าเรายึดตามหลักอิทธิบาทสี่ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าการเจริญสติภาวนา ควรจะมี ฉันทะนะมีความพึงพอใจ ถ้าเข้าสมาธิถ้าเจริญสติแล้วชีวิตไม่ดีขึ้นเลย สภาวะทางใจไม่มีความก้าวหน้าไม่มีความสุขไม่มีอะไรที่มันดีขึ้นกว่าเดิมแล้วจะมีฉันทะไปได้อย่างไร นะตัวตัวนี้ก็ถึงได้ เอ่อเป็น แรงบันดาลใจนะว่าผมอยากจะให้คนทำสมาธิกันแล้วเกิดความรู้สึกชุ่มฉ่ำเกิดความรู้สึกว่าเออมันได้อะไรดีขึ้นมันมีชีวิตที่แตกต่างไปจากเดิมนะมันมีคุณภาพของจิตที่ เห็นได้ชัดว่า เอ่อคืบหน้าไปหรือว่ายกระดับขึ้นกว่าที่เคยนะ และส่วนไอ้วิริยะเนี่ยมันมาเอง หลังจากที่เกิด ความพึงพอใจเกิดความสุขเกิดความรู้สึกว่าเออเนี่ยมันเป็นของดีเนี่ยนะ ใครๆก็อยากจะ กลับมาทำสมาธิใหม่เรื่อยๆ ซ้ำๆบ่อยๆ นะและในที่สุดเนี่ยมันก็มีความฝักใฝ่ พอพอทำบ่อยเนี่ยอะไรก็ตามที่คนเราทำบ่อยแล้วมันมีความก้าวหน้ามันก็มีความฝักใฝ่ที่จะทำให้มันก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วสุดท้ายนะ มันมันต้องมีการประเมินผลมันต้องมีการสำรวจตรวจสอบนะครับไอตัวคำว่าวิมังสาเนี่ยถ้าหากว่า ไม่มีตัวเป้าหมายหรือไม่มีไอ้ปัจจัยแน่ชัด นะที่เราจะเอามาวัดผลเนี่ยมันก็ไม่รู้จะ เอาเอาอะไรมาบอกนะครับว่าเราก้าวหน้าหรือถอยหลังไปแค่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ เอ่อพอเริ่มนับหนึ่งใหม่กันเมื่อสัปดาห์ก่อนนะมาสัปดาห์นี้เราจะ มี อะไรที่บอกนะครับเป็นขั้นๆเป็นวันๆไปว่าแต่ละวันเนี่ยเป้าหมายของเราคืออะไร นะโดยอาศัยองค์ฌานนะครับมาเป็นเครื่องเครื่องตั้ง มาเป็นตัวสำรวจว่าทำสมาธิไปนะอานาปานสติของเราเนี่ย มันได้วิวิตกะนะวิจาระปิติสุข แค่ไหนมีคุณภาพเพียงใดแล้วก็มีไอ้พัฒนาการนะไปในทางดีขึ้นหรือว่าถอยถอยถอยลงนะ การรู้แม้กระทั่งว่ามันถอยลงอ่ะ ก็จะ มีส่วน ที่ทำให้เรามีความเข้าใจเกิดความเข้าใจ ในการทำสมาธิแต่ละครั้งเนี่ย นะว่าที่มันถอยมันถอยตรงไหน หรือว่าที่มันก้าวหน้า นะมันก้าวหน้ามาใน เส้นทางของ องค์ฌาน เป็นเส้นตรงนะหรือว่าขึ้นขึ้นลงลง